หลังบ้านฉันมีที่ดิน สวัสดีจ้า สบายดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะคะ สวัสดีตอนเย็นพี่น้อง หลังจากมาฮอดบ้านก็เก็บห้องเก็บหยังแล้ว ก็เลยออกมาเบิ่งสวนมัน เพราะว่าสิ่งที่นางคิดถึงที่สุดคือเครื่องปลูกของนางนะคะ ว่าจะเป็นสวนมัน ว่าจะเป็นถั่วเป็นแตงเนาะ หลังจากที่ไป 11 วันก็เลยออกมาดูสวนมัน วิว สวยมากจ้ะพี่น้องคะ สวยมาก มันปลูกวันที่ 13 พฤษภา เลิศปะ งามแฮงพี่น้อง มันข่อยนะ ป๊า บ่เห็น 10 มื้อ นี่ค่ะ บ่เห็น 10 มื้อ เพียงไรล่ะค่ะ มัน 3 เดือน ปลูก 13 พฤษภา 13 ปลูก 13 เมษา 3 เดือนกว่าๆ โอ้ย งาม งามแท้งามว่า วันนี้ออกมาดูสวนมันแล้วก็ธรรมชาติที่สวยงามที่ทุ่งมันของนางจ้ะพี่น้องค่ะ โอ้ย มันข่อยซะบ่งามแท้พี่น้อง งามโพดงามโพ งามแท้งามว่า รู้สึกว่าลงกรุงเทพฯแป๊บเดียวอ้วนขึ้น ทำไมหญ้ากินมันฉันหมดแล้ว ป่า ป่ามันข่อย โพดโพ จังใดกะมาถึงบ้านแล้วเด้อพี่น้อง จังใดกะขอบคุณสู่ผู้สู่คน ขอบคุณนะคะ แต่นางก็บ่ได้ไปหาพี่น้องดอก นางสิมาเบิ่งต้นมันนางให้แหละ อยู่ฮั้วอยู่สวนนางแหละ เพราะนางคิดฮอด คิดถึงแต่ต้นมันสำปะหลัง ใช่พี่น้องดูงาม คิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ แต่หญ้าเริ่มขึ้นอีกแล้วนะคะ ก็ว่าเอาตอนไปแล้ว นางว่าแต่งลำต้นไปแล้วเด้ แต่มันกำลังสัดขึ้นมัน กำลังเพียงไหล่นาง พี่น้อง สวนมันข่อยซะบ่งามแท้ บ่เห็น 10 มื้อ ฝนเทลงมา ท่วมหัวข่อยแล้วค่ะ แต่มันสวนนี่บ่มีทางสิล่ม บ่ล่มแน่นอน แต่สวนริมโขงน่ะน่าจะล่มเลย เห็นน้องชายว่าล่ม แล้วนางสิออกไปเบิ่งมื้ออื่น อันนี้คือสวนมันสำปะหลังนะคะ อันนี้คือเป็นสวนริมโขง ริมถนนพี่น้อง นี่ริมถนนใหญ่ งามจ้ะ งามจ้า งามจ้ะพี่น้องค่ะ มันกำลังสัด งามแท้งามว่านี่ มันกำลังสัดค่ะ งามแต๊ๆ ไปไทยมากับปลาบปลื้มใจแฮงพี่น้องเอ้ย มีความสุข และก็ขอบคุณคุณพี่แต่ละคนเด้อที่ต้อนรับเนาะ อบอุ่นแฮง บ่เคยไปเที่ยวเมืองไทยแล้วสิได้อบอุ่นปานนี้ ปลาบปลื้มใจแฮงพี่น้องเอ้ย มีแต่คนฮักคนหอม มีแต่ FC ดีๆ มีแต่พาไปกินจนพอลล่าอ้วนขึ้นนะ น้ำหนักขึ้น 2 กิโล หน้าก็อิ่มขึ้นจักหน่อย เห็นบ่ น้ำหนักขึ้น 2 กิโลกว่าๆ 3 กิโลนี่แหละ กิน <laughs> FC พาไปกินซุมื้อจนน้ำหนักขึ้น โพดโพ ป๊า มันข่อยงามอีหลีพี่น้อง นี่ ปีนี้ขอให้ได้ผลผลิตเยอะๆ นะคะ สมกับที่เหนื่อยนะคะ คุณลูกขา ขอให้ได้ผลผลิตดีๆ เท่ากับที่เหนื่อยนะคะ หญ้าเริ่มขึ้นอีกแล้ว ฝนตกใส่ มื้ออื่นสิมาถอนหญ้าก่อนนะ ถอนหญ้าตากแดดฆ่าโควิดจ้ะ โอ้ย สวยอ่ะ งามอีหลี บ่เห็น 10 มื้อพี่น้อง มันบ่เห็นเพิ่น 10 มื้อ เพราะว่าเขาเพิ่งใส่ปุ๋ยไปก่อนที่นางจะลงกรุงเทพฯนี่เอง ก็มันกำลังได้กินปุ๋ย งาม งามโพดงามโพ เขียวลืมๆ อยู่ นี่ ความสวยงาม ปี๊ด เป็นตาจะได้ผลผลิตหลายแท้พี่น้อง งามแท้งามว่า ทุ่งนาแดนนี้ข้าเคยไถ ออกมาหลบชมธรรมชาติพี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้ไปหาลูกหาหลานดอก ย้านโควิดติดเพิ่น ย้านว่านางติดโควิดมาเลยมาเลาะเบิ่งสวนมันนี่แหละ มื้ออื่นก็สงสัยสิได้มาถางหญ้ามันแล้วก็แต่งกิ่งมันพร้อม เพราะว่านางสิเป็นคนแต่งกิ่งเอง นางว่าให้น้องแต่ง นางสิแต่งเองนะคะ อันนี้คือสวนมันนะคะ ริมถนนใหญ่เลยเด้อพี่น้อง ติดถนนใหญ่เลยค่ะ อยากมีเงินได้เสร็จลานมันแม่งเลย <laughs> นี่ เขียวแบบเวอร์วน เขียวแบบเป็นอุ่มเลยอะ จังหวะคอดยามใส่เบ็ดกบ สิไปหาใส่เบ็ดกบได้บัดนี้ เดี๋ยวนางจะไปอยู่สวนข้างบนที่นางปลูก ที่ปลูกก่อนหน้านี้นะ ว่ามันจะงามเท่ากันหมดหรือยัง เพราะว่าเราได้ใส่ปุ๋ยไปแล้ว ก่อนหน้านี้มันไม่ได้กินปุ๋ย มันก็เลยเหลืองค่ะ เดี๋ยวขึ้นไปดูให้ดูทุกสวนนะคะ เห็นมันงามแล้วก็มีความสุขแล้วล่ะจ้าพี่น้องขา จังได๋ก็ขอบคุณพี่น้องสุขุสุคนเด้อ โอ้ย ไม่มีอะไรนอกจากคำว่าขอบคุณนะคะ ไม่นึกไม่ฝัน ว่ามันผู้ข้าจะสวยขนาดนี้ อุ้ย พี่น้อง บ่เห็นมันอาทิตย์ บ่เห็นมัน 11 มื้อมาบัดนี้ โพดโพว่างาม ส่ำนางสิได้ผลผลิตนะคะ นี่กำลังแตก มันได้น้ำ แล้วก็มันก็ได้ปุ๋ย พร้อมว่าเฮาใส่ปุ๋ยไปแล้ว ปี๊บ ไม่นึกว่ามันนางจะงามขนาดนี้ แต่ฝนมาบ่อยก็ไม่ดีนะคะ ดินสไลด์ล้มหมดแล้วค่ะ ปี๊บ สวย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 ค่ะ มันสะบงามแท้พี่น้อง ต้องรอดูตอนมันเป็นหัว หัวมันจะดกไหม งามอีหลี เต่างอย เต่า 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 หายไปเสื่อมคลาย โอ้ย บ่นึกว่ามันนางสิงามปานนี้ คนบ่อยู่แค่ 10 มื้อ มันสวยขนาด ป๊า คือว่าแหละ เพิ่นได้กินปุ๋ยเพิ่นก็สัตว์วาบๆ เลยเนาะ ได้กินปุ๋ยแล้วก็สัตว์วาบๆ ขนาดปีแรกเลยนี่ คันคูมันแน่น ปีหน้าแฮ่งสิงาม ปลูกมันไว้ขาย นางสิบอกครอบครัวนางตลอดว่าปลูกมันแล้วก็ต้องดูแลให้ดี ไม่ใช่ว่าปลูกแล้วปลูกทิ้งปลูกขว้าง ปลูกทิ้งปลูกขว้างก็ไม่ได้ผลผลิตนะคะ ต้องปลูกแล้วก็ต้องดูแลให้ดีๆ นะคะ ถ้าไม่งั้นก็ไม่ได้ผลผลิต มันกำลังขึ้นพี่น้อง สี โอ้ย ไข่เป็ดเน่า ไข่ถิ่มตัวที่เป็ดก็ได้ มันค่อยล้มพอดี ฝนตกดุมันก็งามมันเนาะ นี่เด้ แถวนี้มีแต่อีแหล่เด้ สีแหล่อึมทึม คนไม่อยู่ 10 วันสวนมันก็สวยเวอร์เวิน นี่จ้ะ มาดูแตงดีกว่า แตงก็จะสวยเหมือนกันไหม แตงกับฟักทอง ปี๊บ คนบ่อยู่แป๊บเดียวพี่น้องเอ้ย อีหยังก็งามหมดแล้ว แตงจริงเป็นหมากแล้วพ่อเนาะ นี่ค่ะ เครื่องปลูกนางก็งามเบิดแล้วค่ะ มันได้กินฝนเนาะ ได้กินฝนนี่ ส่วนนี้ก็จะเป็นมันสำปะหลัง ก็แตงเติงก็กลับมาสวยหมดแล้วเนาะ ตอนนั้นมันตายแดด ว่าสิมาแต่งกิ่งลำมัน ลำมันหลายโพด พี่น้อง บ่อยู่ 10 มื้อ มันข่อยสับกระดอกกระเดี่ยแท้ ต้องมาแต่งกิ่งแล้วนะ กิ่งมันเยอะเกินไป แต่งกิ่งลำมันละ กิ่งเยอะเกิน โพดโพ สวยจังเลย มันสวยจังเลย 10 วันก่อน ก่อนไป กทม. ยังไม่สวยเลย อันนี้สวยหมดแล้วจ้า ป๊าด งามเสมอต้นเสมอปลายขนาดพี่น้อง บ่มีสิแบบว่าเหียนเฮิดนี่ ดีใจเด้ มันงาม สวยคักมัน ป๊า ไม่นึกว่ามันจะสวยขนาดนี้นะ สวยงามมาก อันนี้คือไร่มันสำปะหลังของนางนะคะ สวยมาก นี่ค่ะ มีทั้งหมด 3 เฮกตาร์เนาะ ก็น่าจะ 20 กว่าไร่มั้ง สวยมาก นี่จ้า อยู่ที่สวนมันของเรานะคะ พี่น้องคะ พี่น้องจ้า จะได้กะ ช่วงนี้กะสิได้กักตัวก่อน แต่กะบ่แน่กะสิ มื้ออื่นเช้าอาจสิไปหาปลากับน้องอยู่ แต่ว่า กะอยู่ห่างๆ กันเนาะ เฮากำลังก็เป็นมือกล้องซื่อๆ แล้วก็ให้น้องเป็นผู้หา บ่แน่ แต่ว่าบ่ได้ออกไปกินข้าวกับลูกกับหลานเนาะจ้า สิกินผู้เดียวพี่น้องเอ้ย กักตัวนิดนึง พี่น้องคะ ขอฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้ละจ้า พี่น้อง อยู่ที่สวนมันของเฮา นี่บรรยากาศอันเขียวงาม แล้วก็ขอบคุณสุขุสุคนเด้อ ขอบคุณนะคะสำหรับการต้อนรับอยู่ที่ กทม. เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็สวัสดีจ้า สบายดีพี่น้อง ป๊าด สวนมัน